หลังจากที่โบตาย ฉันก็ซึมไปสักพักเลยแหละ เพราะฉันยังจำได้อยู่ว่า ตอนนั้นฉันเก็บอารมณ์ตัวเองไว้ไม่อยู่ จึงทำให้โบตายอย่างน่าสลด แต่ก็ไม่เป็นไรหรอกนะ เพราะเรื่องร้ายก็มีเรื่องดี เพราะว่าฉันกับพี่เติ้ลเนี่ยได้สนิทสนมกันมากเลยแหละ ทีนี้ฉันก็จะไม่มีก้างขวางคอละ ฮะ ไปโรงเรียนดีกว่า ส่องกระจกสักหน่อย หืม สวยเหมือนกันนะเนี่ย คนอะไร สวยชะมัดเลย
งั้นเหรออย่าทำเป็นมั่นหน้าไปหน่อยนักเลย สักวันฉันจะทำให้แกรู้ว่าฉันเจ็บปวดมากแค่ไหน พี่ต้นต้องเป็นของฉันคนเดียวเท่านั้น ไม่ใช่ของแก
น้ำขิงเรานัดทานข้าวกันดีไหม
ก็ดีนะคะพี่เติ้ล ช่วงนี้เนี่ยเหงาๆอยู่ด้วย
ได้ยินมาว่า โบตายแล้วทีนะ ตอนแรกๆกันนะ มีใจให้โบ แต่ว่าไม่น่าเชื่อโบต้องมาตาย
เออ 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 เราอย่าเพิ่งพูดเรื่องนี้กันเลยดีกว่านะคะ งั้นเดี๋ยวหนูขอไปเข้าห้องน้ำก่อนนะคะ
อืม ได้สิ
โอ๊ยปวดฉี่จังเลย ไม่รู้ทำไมนะเนี่ย ตอนเช้าก็ฉี่มาแล้ว ตอนนี้มาปวดอีก โอ๊ยรีบฉี่ดีกว่า เดี๋ยวจะไปหาพี่เติ้ลไม่ทัน เฮ้ย โบ เธอมาที่นี่ได้ยังไงอะเธอตายไปแล้วไม่ใช่เหรอ
แกอยากจะตายมากใช่ไหม ได้ ฉันเนี่ยจะทำให้แกตายแน่ แต่ไม่ใช่ตอนนี้หรอกนะ ฉันจะทำให้แกทรมานก่อน
ไม่นะ อย่าทำอะไรฉันนะโบ ฉันขอโทษนะ ที่ตอนนั้นฉันฆ่าเธออะ อ้าว นี่พี่เติ้ลเองเหรอคะ
อืม เห็นไม่รู้เป็นอะไรอ่ะ เมื่อกี้กรีดเป็นอะไรหรือเปล่า
เปล่าค่ะ ไม่ได้เป็นอะไร งั้นหนูขอตัวก่อนนะคะ
เดี๋ยวก่อนน้ำขิง นี่เธอเป็นคนฆ่าโบตายเหรอ
ฮะ นี่พี่รู้ได้ไงอ่ะ พี่เติ้ลหนูขอโทษนะ หนูไม่ได้ตั้งใจที่จะฆ่าโบจริงๆนะ
แกไม่มีวันได้พี่ต้นไปหรอก เพราะพี่ต้นเป็นของฉัน
ฮะ นั่นมันโบนี่ นี่ฉันขอตัวก่อนนะ อย่าตามฉันมานะโบ ฉันขอโทษ ฉันขอโทษ ขอให้คืนนี้ไม่เจออะไรด้วยเถิด เข้านอนดีกว่า จะเจออะไรไหมนะ แต่ก็ง่วงจังเลย
น้ำขิงเธอได้ยินฉันไหม น้ำขิง ตื่นขึ้นมาเร็วเข้าสิ ฉันมีอะไรอยากจะให้เธอด้วยล่ะ
ใครเหรอ เออ ฮะ บอ
ขอพรไปก็ไม่มีประโยชน์หรอกนะ เพราะว่าฉันจะตามล้างแค้นเธอ
ฉันขออะไรอย่ายุ่งกับฉันเลยนะบอ ฉันขอโทษ ฉันขอโทษจริงๆบอ ฉันไม่ได้ตั้งใจนะบอ มันเป็นความผิดของฉันเอง มันเป็นอารมณ์ชั่ววูบ บอ อย่าทำอะไรฉันเลยนะ บอไปแล้ว บอไปแล้วจริงๆเหรอ
โอ้ยเสียงอะไรเนี่ย เอะอะโวยวายอะไร พ่อแม่ของฉันน่ะจะหลับจะนอนหุบปากบ้างนะครับคุณ อะไรเนี่ย โอ้ย โอ้ย อ่ะ คนตาย เฮ้ย ต้องเรียกตำรวจแล้วโอ้ยไม่ไหวแล้ว อะไรเนี่ย เจอภาพแบบนี้มีหลอน เรียกตำรวจกับคุณตำรวจ นี่เลยครับ คุณตำรวจ
หมอสันนิษฐานแล้วนะคะ การตายเนี่ยโดนบีบคอนะคะ ว่าแต่คนไข้มีศัตรูที่ไหนไหมคะ รอยบีบคอเนี่ยโอ้โห ช้ำทั้งคอเลยค่ะ
ไม่มีนะครับ เท่าที่ดูมาแล้ว คือผมเป็นแฟนของน้ำขิงนะครับ
แกเจ็บตายมากไม่ใช่หรอ ฉันก็ทำให้แกตายแล้วนี่ไง
ขอบคุณนะคะที่รับชม อย่าลืมติดตามตอนต่อไป